สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆ ค่ะ จูดี้พาลุยนะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องหามิม มิม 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 แล้วก็มิมน้ำหวานป่าจ้ะ ฤดูน้ำเผิ้งน้ำมิมแซ่บเลยพี่น้อง หัวน้ำมันสิเต็มจ้ะ เฮาก็สิมาหามิมกันละบัดพี่น้อง บ่พบบ่พ้อกันโดนนะพี่น้อง อยู่นำโคกนำป่านี่ละพี่น้อง ไฮ่เฮาไถไว้ ถ่าฝนพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นเห็นฮังมิมมั้งพี่น้อง โอ้ย ใบไม้ก็เหี่ยวหมดพี่น้อง ฮ้อนเลยก็ได้ ใบไม้เหี่ยวหมดเลย ได้แล้วเถอะ น้ำหวานป่า หวานแท้ โอ้ย อยู่กลางกอไผ่พุ้นพี่น้อง นี่คือว่าท่านได้เห็นฮังมิมอยู่ ได้ยินแต่เพิ่นว่าพี่น้อง อยู่แต่ละบ่ พุ้นล่ะ อยู่ในในพุ้นพี่น้อง คือตาดีบ่เนาะ สิบ่ได้เอามีดฟันน่ะบ่ ก็อยู่ในเถอะ พุ้นล่ะ กอไผ่กอใหญ่ๆ พี่น้อง กออื่นบ่มีบ่เฒ่า หาไป นี่ตับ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 ออกบ่ เพื่อสิได้พี่น้อง แต่ว่าก็มักกินเนาะ ของธรรมชาติเฮา แซ่บๆ เลยจ้ะ ฮังกอไผ่หมดเป็นกอพุ้นเลยพี่น้อง จั่งสิพ้อฮังมิม ปู๊นอยู่กลางกอพุ้นพี่น้อง ในในพุ้น ในในพุ้น โอ้ ฮังใหญ่เติบตัวละเนาะ คือตาดีพุ้นเนาะ ตาดีจังเลย ตัดออกได้บ่ล่ะ ขี้มันคมคมพี่น้อง พุ้นล่ะ ก็สิได้พุ้นลูกน้อง แล่นนำก้นพี่น้อง โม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  หมาพัน พันนี่แหละ พันกูแนวพี่น้อง ป๊าด ก็อยู่ในโพดเนาะ ฮังใหญ่เติบเลยล่ะ รังใหญ่เติบ อยากกินก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคละพี่น้อง อยู่ในเป็นไดก็ได้ฟันเอา อยากกินน้ำหวานธรรมชาติก็ต้องลองดู สู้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  ฮังมิมจ้า ฮังมิม ก็สิเห็นฮังไปเถอะ มันอยู่กลางกอไผ่พี่น้อง กอไผ่ขี้ กอไผ่หนาม หนามกับหนามคมๆ จ้ะล่ะ จะรุ่งหรือจะร่วง อยู่กลางกออีหลีอีหลอ ก็บอกเข้มนี่บอกว่า ใส่ฮังหนึ่ง โอ้ย พี่น้องอยู่ในพุ่นจ้ะ พุ่น ขาวๆ พุ่น พุ่นล่ะ โอ้ ฮังใหญ่พี่น้อง พอเพิ่นมีความพยายามก็ดอกกระเดียแล้วแม่ โอ้ ฮังใหญ่ ฮังใหญ่ หัวน้ำเต็มเลยแหละ หัวน้ำเต็มเลยแหละ กลางกอไผ่คักๆ นะพี่น้อง กอไผ่ขี้ รังใหญ่ๆ เลย ตาดีแท้ๆ ผู้มาหาฮังมิมก็ได้ โอ้ เสียงแม่เริ่มบินแล้วพี่น้อง วุ่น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 ละ เสียงแม่เริ่มบินละ โอ้ ฮังใหญ่ ฮังใหญ่ รังใหญ่ๆ เลย มันอยู่ในพี่น้อง ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ค่อยๆ ทิ่มขี้มออกมาก่อนเถอะ ความพยายามของคนพี่น้อง ความพยายามของคน โอ้ โอ้ ถืกกันนั่นเถอะ อุ้ย โยดหมดแล้ว หัวน้ำ หัวน้ำ ออกยากพี่น้อง มันอยู่ใน เออ เออ ระวัง โอ้ย หลุด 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 โอ้ย หัวน้ำเนี่ย หัวน้ำใหญ่มาก นี่ไหมลูก เห็นทางไหมลูก ถืกน้ำ หัวน้ำแหว่งไปครึ่งหนึ่งพี่น้อง แหว่งไปครึ่งหนึ่ง ผู้ใดซุ่มหนึ่งอยู่ข้างในผู้ใด แม่มันพี่น้อง วุ่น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  เดี๋ยวมันก็ไปเห็นห้างใหม่จ้ะ ไป เสียงบึ้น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  โอ้ ห้างบ่สวยพี่น้อง แต่ว่าหัวน้ำใหญ่จ้ะ เอาละยาก เอาลำบากค่ะ งาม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 เลย โอ้ย ห้างบักใหญ่จ้ะ ปวนนะพี่น้อง สุดยอดจ้ะ หัวน้ำเต็มมากเลย โอ้ สุดยอดเลยกะตา โอ้ย พี่น้อง ได้หมานแล้วล่ะมื้อนี้ มันหมาน มันหมานเลยค่ะ หัวน้ำเต็ม ย่อยหมดแล้วไหม ย่อยน้ำหวาน ย่อยน้ำหวาน ย่อย จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็ นี่แหละคือผลงานจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ